ช่วงสุดท้ายนะครับ อย่างที่บอกกันไว้เดี๋ยวเราจะมาเช็คดวงกันใช่ไหม
ใช่
ตลอดเดือนกันยายนนี้เนี่ยนะครับผู้ที่เกิดราศีอะไรที่จะต้องมีการเช็คดูนะครับว่าดวงเราเฮ้ยเดือนนี้เราต้องระมัดระวังเรื่องอะไรกันบ้าง
อืม
สุขภาพจะเป็นยังไงรวมไปถึงบางทีอย่างนี้คุณช่วงนี้ใครจะลงทุนจะทำอะไรก็ตามใช่ไหมก็ต้อง
อืม อืม
<laughs> ปรึกษา
ครับ
หมอดูกันนิดนึงนะครับซึ่งผู้ที่จะให้คำปรึกษาของเราได้ตลอดเลยก็คืออาจารย์คฑา
อ่า
เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครนี่นี่นะครับผมได้ติดตามอาจารย์คฑาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาจารย์ก็จะบอกว่าเป็นคฑาแฟมิลี่
ใช่ใช่
นะอ่าอย่างทุกวันอาทิตย์เนี่ยอ่าอย่างพรุ่งนี้
อ่า
ช่วงเย็นๆน่ะติดตามเลยอาจารย์เขาจะไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์อ่ะนะครับ
อ่า
และเวลาไลฟ์สดในแต่ละสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับผมก็บอกเลยว่ามีแต่ละเรื่องราวดีๆนะครับที่จะมาแบ่งปันกันที่เป็นการรับพลังบวก
อืม ครับ
ให้พวกเราเนี่ยได้นำข้อคิดนะครับการสวดมนต์การทำบุญแบบถูกต้องเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตของตนเองเพื่อให้เกิดบุญเกิดกุศลเกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์ติดตามไลฟ์สดจากอาจารย์คฑาได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ
เออ อ่าส่วนตอนนี้อาจารย์คฑานะฮะไปตรวจสอบกันหน่อยดวงการงานการเงินความรักประจำเดือนกันยายนครับไปชมกันเลยครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมคฑาชินบัญชร รับพลังบวกดีๆด้วยกันนะครับ กับ The People Show Family ครับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ เดือนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษจากอิทธิพลของไพ่ พาลีได้ชัยและไพ่พระรามออกศึก โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมรถยานพาหนะ และเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อกระดูกรวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุด้วย ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบกันยาคนที่เกิดวันอาทิตย์มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนมีช่องทางในเรื่องธุรกิจใหม่ๆจากอิทธิพลของไพ่พระนารายณ์หรือว่าพระรามตามนางสีดานั่นเองครับ ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันยาต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอารมณ์ขึ้นลงความขัดแย้งกับคนรอบข้างโดยเฉพาะกับคนรักช่วงนี้ถอยหลังคนละก้าวฟ้ากว้างไกลให้อภัยกันไว้ดีกว่า สิบเอ็ดถึงยี่สิบ มีเกณฑ์ลาภลอยฟลุกๆเกิดขึ้นจากการเดินทางการทำธุรกิจเกี่ยวกับขนส่งและเกี่ยวกับ communication ธุรกิจเครือข่ายการติดต่อประสานงานโดดเด่นเป็นพิเศษครับวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยาอิทธิพลของไพ่พาลีได้ชัยและพระรามออกศึกต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของมีดบาดของมีคมบาดแผลต่างๆแต่มีข่าวดีเกี่ยวกับงานประจำมีผู้ใหญ่ส่งเสริมการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรวมไปถึงงานราชการทหารตำรวจ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยานี้ ใครที่ยังโสดมีโอกาสที่จะพบเจอความรักที่พัฒนาเป็นเนื้อคู่ได้ด้วยนะครับ คุณที่เกิดวันจันทร์ในเดือนนี้นะครับ ได้อิทธิพลของไพ่สามทหารเอก อิทธิพลของไพ่พระพิฆเนศอันนี้ถือว่าสุดยอดมาก แล้วก็ไพ่สวงสวรรค์ครับ ไพ่พระรามแผงสอนหมายถึงสิ่งที่คิดไว้ หรือสิ่งที่รอคอยมาในเดือนนี้ มีเกณฑ์จะสำเร็จดี เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของโชคลาภและในเรื่องของบริวารคือคุณที่เกิดวันจันทร์นั่นเองครับ หนึ่งถึงสิบ กันยายนช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของหาย แต่มีเกณฑ์มีโชคดีจากเพศตรงข้ามครับ ผู้หญิงขาวเจ้าเนื้อผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุน้อยกว่านำโชคดีมาให้ และช่วงวันที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ ยังมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานและก็งานประจำด้วยครับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันยายนคุณที่เกิดวันจันทร์มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานการลงทุน และช่วงนี้จะมีช่องทางในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยาช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับทางเดินอาหาร กล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้ายและเรื่องของเส้นเลือดหัวใจ ทั้งตัวเราเองแล้วก็สมาชิกในครอบครัวด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะเดินทางแบบกระทันหันกระทันหันเกิดขึ้นในช่วงนี้ และงานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสาร รวมไปถึงธุรกิจออนไลน์เด่นเป็นพิเศษด้วยครับ คุณที่เกิดในวันอังคารนะครับ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งการเดินทาง ธุรกิจเกี่ยวกับ งานบันเทิง งานบริการ ศิลปินดารานักร้องนักแสดงโดดเด่นเป็นพิเศษ หนึ่งถึงสิบ กันยายนนี้ไพ่พระรามเดินดงทำให้ธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งงานบริการงานบันเทิงโดดเด่นเป็นพิเศษ และยังมีโอกาสที่จะได้รายรับเพิ่มเติมจากงานอดิเรกของตัวเราหรือสมาชิกในครอบครัวอีกด้วยครับ ระมัดระวังในวันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า กันยาเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงิน ต้องบริหารจัดการให้ดีเป็นพิเศษ รวมไปถึงเรื่องของใครที่จะมาหยิบยืมเงิน และการรอคอยการเงินจากลูกหนี้อันนี้ลืมไปได้เลยครับสำหรับวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน คุณที่เกิดวันอังคารต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพทางเดินอาหารและเรื่องของสายตาครับไพ่หนุมานครองเมืองทำให้งานราชการทหารตำรวจของคุณที่เกิดวันอังคารโดดเด่นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ขยับขยายการเลื่อนตำแหน่ง รวมไปถึงผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนอย่างดีครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ กันยายนนี้ อิทธิพลของไพ่พระนารายณ์แปลงกาย อาจจะมีเกณฑ์จะต้องเมเนจรวมไปถึงตัดสินใจในเรื่องของการงาน จะเลิก จะเปลี่ยนงาน จะทำงานใหม่ จะออกไปลงทุนด้วยตัวของตัวเอง ช่วงนี้เดินหน้าลุยได้เลย มีเกณฑ์สำเร็จดี คนที่เกิดวันพุธนะครับ อิทธิพลของไพ่วงล้อแห่งโชค มีความหมายถึงเรื่องของธุรกิจที่ดินและเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงและโชคลาภครับพระฤาษีชนกเกี่ยวกับครูอาจารย์วิชาการเสนาวานรหมายถึงบริวารโดดเด่นครับ ในช่วงเดือนกันยายนนี้คุณที่เกิดวันพุธกลางวันเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของโชคลาภส่วนคุณที่เกิดวันพุธกลางคืนโดดเด่นในเรื่องของธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงการเป็นนายหน้าหรือว่าเป็นตัวกลางด้วยครับ คุณที่เกิดวันพุธกลางวันวันที่หนึ่งถึงสิบกันยายนนี้ โดดเด่นในเรื่องของงานรวมไปถึงงานวิชาการต่างๆมีเกณฑ์สำเร็จดีจะทำผลงานวิชาการจะสอบจะแข่งขันช่วงนี้มีโชคดีเป็นพิเศษส่วนคุณที่เกิดวันพุธกลางคืนในเรื่องของธุรกิจการค้าเรื่องอุปโภคบริโภคเด่นเป็นพิเศษครับวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันยาคุณที่เกิดวันพุธกลางคืนต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุซ่อมรถซ่อมบ้านแต่คุณที่เกิดวันพุธกลางวันต้องระวังเรื่องอารมณ์ขึ้นลงของคนรอบข้างแต่มีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภลอยฟุกๆสำหรับวันพุธกลางวันตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันยายนจากเพศตรงข้ามส่วนพุธกลางคืนมีโชคลาภจากการเดินทางครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยายนนี้ เด่นสุดๆคือในเรื่องของการเงินรวมไปถึงการลงทุนเกี่ยวกับตัวเลขบัญชีเกี่ยวกับทองคำหุ้นและยังโดดเด่นในเรื่องของธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทั้งคุณที่เกิดวันพุธกลางวันกลางคืนด้วยแต่อย่าเพิ่งทุ่มเทต้องศึกษาแล้วก็ดูให้รอบคอบด้วยมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนกลับมาหรือผลตอบแทนที่ดีนะครับระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของการซ่อมรถและเกี่ยวกับยานพาหนะด้วยนะครับคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีช่วงนี้จัดว่าดีเป็นที่หนึ่งครับเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการงานโดยเฉพาะธุรกิจและการงานที่เกี่ยวกับวิศวกรสถาปนิกอาชีพที่เกี่ยวกับช่างฮาร์ดแวร์ค้าวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆโดดเด่นเป็นพิเศษครับเดือนนี้ หนึ่งถึงสิบ กันยา มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานรวมไปถึงธุรกิจครอบครัวระมัดระวังปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของบริวารคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีต้องระมัดระวังเป็นพิเศษวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนช่วงนี้อิทธิพลของไพ่หกเหรียญคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีมีเกณฑ์ได้เงินก้อนรวมไปถึงมีรายรับจากการลงทุนที่ผ่านๆมาถือได้ว่าสมปรารถนาครับระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ขึ้นลงของคนรอบข้างหรือความเข้าใจผิดหงุดหงิดในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยานางสีดาลุยไฟมีการลงทุนหรือเริ่มต้นในเรื่องธุรกิจและการงานใหม่ๆเกิดขึ้น ประสบผลสำเร็จและมีโชคดี โดยมีบริวารและทีมงานที่ดีส่งเสริมสนับสนุนจากไพ่เดอะสตาร์หรือเสนาวานอนนั่นเองครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ยังมีโชคดีฟุกๆจากการเดินทาง และจากผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่ง ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้กับคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ คุณที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ ได้อิทธิพลของไพ่พระรามครองเมือง ไพ่ทศกัณฐ์และไพ่พระนารายณ์ในวันที่หนึ่งถึงสิบกันยายน งานราชการทหารตำรวจมีเกณฑ์ข่าวดี มีเกณฑ์โดดเด่น แต่ต้องระมัดระวังความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับบริวารครับ วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันยา ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องสายตากล้ามเนื้อกระดูกข้างขวา ดูแลเป็นพิเศษรวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับ สวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ ถือเป็นสิริมงคลและเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับตัวเราด้วยครับ ในช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน คุณที่เกิดวันศุกร์มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงาน และในเรื่องการลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าดีครับ ผู้ชายผิวขาวเจ้าเนื้อผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุน้อยกว่านำโชคดีมาให้ครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กันยาต้องระวังอารมณ์ขึ้นลงความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิด แต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ กันยางานที่เกี่ยวกับบันเทิง ธุรกิจบริการ งานด้านอาหารเครื่องดื่ม โดดเด่นเป็นพิเศษ และยังมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนจากการลงทุนหรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่ผ่านมาด้วยนะครับ คุณที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรัก เพราะวันเสาร์เรารักกันครับ อิทธิพลของไพ่เดอะซัน ไพ่บุตรแห่งพระอาทิตย์ แล้วก็ไพ่พระสุรสวดี ไพ่นางสวาหะ หนึ่งถึงสิบ กันยานี้ใครที่ยังโสด เปิดประตูหัวใจกว้างๆไว้ มีเกณฑ์ความรักเข้ามาครับ แต่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงิน เข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวา ไม่ค่อยเหลือเก็บ ต้องเมเนจหรือบริหารจัดการการเงิน ต้องมีก๊อกหนึ่งก๊อกสอง มีแผนหนึ่งแผนสองด้วยนะครับ วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันยายน ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเสียเงินซ่อมรถซ่อมบ้าน แต่ยังมีลาภลอยฟุกๆ แถมยังมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการลงทุน ช่วงนี้จะมีช่องทางธุรกิจหรือการลงทุนใหม่ๆเข้ามาครับ การลงทุนที่เกี่ยวกับธุรกิจขนส่ง การงานที่เกี่ยวกับธุรกิจเสื้อผ้า และของสวยงามเครื่องประดับโดดเด่นเป็นพิเศษครับ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยาคุณที่เกิดวันเสาร์มีข่าวดีจากครอบครัว ที่ดิน บ้าน รถ มรดก รวมไปถึงข่าวดีจากคนรักทั้งเรื่องของบุตร เรื่องของบ้าน เรื่องของการขอแต่งงานหรือความมั่นคงในความรักด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กันยายน คนที่เกิดวันเสาร์ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพทางเดินอาหาร ดูแลให้ดีด้วยนะครับ เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑาชินบัญชร สวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์คฑาด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะศูนย์ข้อมูลโควิด
ครับ
สิบเก้า รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้นะครับติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสอง รายเสียชีวิต
อืม
สองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย แล้วก็ตัวเลขที่หายป่วยก็ยังสูง
ครับ
นะฮะ สองหมื่นสามร้อยห้าสิบเอ็ด รายครับ
อ่าดูแลตัวเองนะครับ
อืม
แล้วก็การ์ดอย่าตกฝากถึงทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับ The People Show ของเรากลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้า
ครับผม
เจ็ดโมงถึงแปดโมงนะครับ วันนี้ผมและคุณเป้ลาไปก่อน สวัสดีครับ